สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนครับ วันนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับนะเข้าสู่ช่องขวัญหวานแฟมิลี่นะครับ สำหรับวันนี้เองช่องขวัญหวานก็ จะมาแนะนำเพื่อนๆละกันกับวิธีการขั้นตอน ปลูกกล้วยนะครับสำหรับแดงอินโดละกันนะฮะลงดินนะครับ ลงดินเลี้ยงดินเนี่ย จะมีวิธีเทคนิคและวิธีการขั้นตอนยังไงนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปชมกันในคลิปได้เลยครับ เหมือนเดิมครับก่อนรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ผม ขั้นตอนแรกแล้วนะครับ ผมก็มาดูก่อนฮะ มาดูใกล้ๆ เราก็จะต้องเตรียมหลุมนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่ากล้วยเนี่ย สายพันธุ์กล้วยเนี่ยนะครับนะเขาจะมีหัวนะครับ ใต้ดิน ฉะนั้นนะครับ หลุมปลูกเนี่ยจะต้องมีความเขาเรียกว่า ใหญ่เป็นพิเศษหน่อย แล้วก็ต้องรอบๆเนี่ยอยากจะให้เป็นดินร่วนดีที่สุดนะครับนะก็เพื่อ เวลาแยกลูกเขานะครับ จะง่ายนะครับนะ แต่ถ้าเป็นปกติทั่วไปแล้วเนี่ยอย่างเห็นกล้วยพวกเนี้ย ผมปลูกเนี่ยก็ ปลูกไม่ลึกหรอกครับ ปลูกฝังปุ๊บแล้วก็เขาเรียกว่าวิธีการกบโคนขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าโคนไม่มิดหรือโคนลอยนะครับ กล้วยจะไม่ออกลูกนะครับนะมันจะไม่ให้หน่อออกลูกนะครับ กล้วยจะไม่ให้หน่อออกลูกอ่ะผมเตรียมหลุมแล้วนี่นะครับนะก็วัดกระถางนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ ประมาณนี้เนาะ ครับผมจะใส่ นี่นะฮะกาบมะพร้าวสับเพื่อ ช่วยดูดซับน้ำนะครับนะเพื่อช่วยดูดซับน้ำมาเป็น มาให้ต้นกล้วยของเรานะครับ นี่ ต้นกล้วย นะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเห็นแค่ เขาปลูกกันในเข่งเนาะ นี่ฮะปลูกกันในเข่ง ก็นี่เดี๋ยวผมจะมาปลูกกล้วยให้ดู นะครับ กล้วยเนี่ยผมปลูก หลายร้อยต้นแล้วครับ แต่เป็นกล้วยปกตินะ ไม่ใช่กล้วยแดงอินโด <laughs> ก็ทางสวนผมก็จะมีหลายสายพันธุ์เลยครับ กล้วย หอมเขียว กล้วยหอมทอง เล็บมือนางนะครับนะกล้วยเล็บมือนางกล้วยไข่ กล้วยน้ำว้าอะไรเงี้ยมีหมดครับปลูกไว้รับประทานแล้วก็ขายด้วยนะครับนะเผื่อเหลือเผื่อขาด ขายดีจะเป็นกล้วยหอมทอง อ่ะนี่เราพบเราใช้สตาร์กันจีเลยครับจำเป็นอย่างมากนะครับสตาร์กันจี ลองก้นหลุมลองทั้งก้นหลุมและบนหลุม ศัตรูที่สำคัญของกล้วยที่ทำให้เขาตายนะครับ มาดูใกล้ๆครับเนี่ยฮะลองเลยเทเลย นะครับ เทลงไปเลย อันนี้ไม่เป็นอันตรายนะครับ ใช้ได้ ศัตรูที่จะทำให้กล้วยตายนะครับไม่ใช่หนอน ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือ จะเป็นพวก ด้วงนะครับนะพวกด้วงที่จะไปเจาะกินโคนที่อยู่ใต้ดินเขานะครับเจาะวางไข่ปั๊บเนี่ยทำให้ตายได้เลยนะครับนะต้นเพราะว่าแล้วอยู่ใต้ดินด้วยเรามองไม่เห็นครับสำคัญนะครับนะอย่าลืมใส่นะครับ นะฮะใส่ประมาณนี้แล้วเนาะ ใส่สตาร์ทผมจะใช้เป็นดินเก่านะครับ ใช้เป็นดินเก่าเพื่อ เวลาแยกลูกเนี่ยจะแยกง่ายหน่อย นะครับนะ ประมาณนี้ ช่วยเสริมไปช่วยเสริมไป นิสัยและความชอบนะเพื่อนๆของเจ้ากล้วย กล้วยทุกชนิดครับ เป็นเหมือนกันหมด เขาจะชอบน้ำนะครับ กล้วยชอบน้ำแต่ ไม่ชอบน้ำขัง เข้าใจไหมครับเพื่อนผมเข้าใจไหมเพื่อนๆเขาชอบน้ำมากนะครับแต่เขาไม่ชอบให้น้ำขังที่โคนของเขาตายได้เลยครับถ้าน้ำขังกล้วยนะครับ แต่เขาจะชอบน้ำก็ จะแนะนำให้เพื่อนเขาเรียกว่า ทำโคนลอยเป็นคล้ายๆ ปลูกทุเรียนครับคล้ายๆกันเลยจากคล้ายๆกันนะครับนะ แล้วก็วัด นะครับนะก็ประมาณนี้ได้แล้ว ประมาณนี้แล้วก็ ปลูกเลยครับ ใส่เดี๋ยวใส่ดินนี้อีกหน่อยนึง นะครับ ใส่เข่งเนี่ยก็ดีครับ ใส่เข่งดี ก็ดีนะใส่เข่งก็ อย่างที่บอกครับเลี้ยงไปเลี้ยงมาเข่ง มันเหมาะกับการยกขายมากกว่า ถ้าผมขายผมก็จะเอาไปเลี้ยงในกระถางในเข่งนะครับ ใส่อีกหน่อยนึง ปึ๊บ ครับ โอเคครับอุ๊ย ดูรากเขาเพื่อนๆ รากเขาจะเยอะมากเลยนะ นะครับ นี่ก็ยังจะต่ำอยู่ครับ เดี๋ยว ใส่อันนี้อีก ใส่ดินอีก ครับลองก้นหลุมไป เรื่อยๆนะครับ ใส่สลับกับสตาร์ขึ้นจี นิดหน่อย ใส่เลยครับ นี่เราก็จะได้ก้นหลุมเรียบร้อยแล้ว มาปลูกครับ ประมาณนี้เนาะ นะครับ ให้ห่างจาก เขาเรียกว่าขอบหลุมนะครับกับต้นกล้วยกลางต้นกล้วยห่างจากประมาณสักคืบครึ่งคือเอามือเรานะครับ คืบหน่อยๆฮะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เราก็ใส่ นี่ลงไป นี่ นะครับนะใส่ อันนี้เป็นดินที่ผมปลูก ไว้ใช้ปลูกนะครับจะเห็นว่ามัน ดินเก่าครับดินเก่าจะเหมาะมากเลยครับต้นกล้วย นะครับนะ นี่ผมใช้ดินพวกนี้เพื่อ แยกลูกแยกหน่อง่ายนะครับเพราะว่าดินจะเห็นว่าดินพวกนี้เป็นดินเหนียว ถามว่าถ้าเราปลูก กินผลน่ะไม่จำเป็นนะครับปลูกอย่างนี้ได้เลยนะครับต้นกล้วย นะครับเนี่ยครับร่วนดีนะครับ ปลูกสักพักมันก็จะมีความแข็งนิดนึง ต้นกล้วยเนี่ยปลูกแดดร้อยได้เลยครับไม่มีปัญหาครับกล้วย พวกนี้นี่แดดร้อยได้เลย ไอ้พวกนี้นี่ผมจะเกลี่ยนะครับเกลี่ยให้เป็นเขาเรียกว่า ให้สวยๆนะครับให้เป็นโพนๆให้เป็นโนนขึ้นมาหน่อย รดน้ำวันละครั้งนะครับผมกล้วยต้นรดตอนเช้าครับ รดตอนเช้า เดี๋ยว เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยกล้วยมาดูใบเขา อันนี้จะเป็นกล้วยแดงอินโดลายสายฝนนะครับนะนี่ฮะ นะครับลายสายฝน เป็นเม็ดเล็กๆเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนจบคลิปแล้วกันเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นที่สวยนะครับกล้วยแดงอินโดสวยเป็นยังไงนะครับต้นไหนสวย แล้วการจ่ายลูกสวยเป็นยังไงเดี๋ยวท้ายคลิปผมพาเพื่อนไปชมครับ ครับผม เมื่อปลูกเสร็จแล้วนะครับนะ ก็ เหมือนเดิมครับสตาร์กันจี นะครับ ก็จะได้หนึ่งหลุมแล้วนะครับผมเพื่อนๆนะ ก็ต้นนี้ก็เป็นกล้วยลายสายฝนลายพายุอะไรก็ได้นะครับนะเหมือนกันครับคล้ายๆกัน นะครับไป เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดู ต้นที่สวยนะครับและมีราคามากๆเลยต้นนี้นะครับนะเดี๋ยวเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับไปเพื่อน มาดูใกล้ๆครับต้นนี้ เห็นลายใบเขาไหมครับ นี่นะครับ ชื่อเขาชื่อแดงอินโดนะครับ แต่ถ้าสลับเขียว ไม่เยอะมากนะครับกลางๆอย่างนี้เนี่ยราคาดีนะครับแล้วดูลูกเขา นะฮะ สลับเขียวอย่างนี้นี่ราคาดีเลยนะครับเนี่ย ต้นนี้ชื่อเขาชื่อแดงนะครับมันก็จะต้องแดงนะครับผมเพื่อนๆ ต้นนี้นี่ มีหลายลายเลยครับ ต้นนี้มีหลายลายเลย ดูมาดูลายพายุลายอันนี้ของเขานะครับ ดูครับดูลายเขาลายพายุนะ ครับนะเป็นไงบ้างครับถี่ยิบเลยนะครับ ถี่ยิบแล้วดูก้านเขา เส้นกลางใบของเขา นะครับลายสวยนะครับ เป็นลายฝนนะฮะ แล้วเขียวก็จะเขียวแบบป้ายเขียวเลย ป้ายเขียวเลยนะฮะลายสลับกับลายพายุนะครับ ต้นอย่างนี้นี่ ราคาสูงนะครับนะ ราคาสูงยังราคาสูงอยู่ก็หลักหลายหมื่นครับก็จะมีประมาณนี้นะครับกล้วยแดงอินโด นะครับนะกล้วยแดงอินโดก็จะมีประมาณนี้ นะครับสำหรับตอนนี้ก็คือทางสวนเราก็ปล่อยไปหมดแล้วนะครับก็คือจะทำจำนวนตั้งแม่พวกนี้ก็จะตั้งแม่หมด ก็ เหมือนเดิมครับผมก่อนจบคลิปนะครับนะ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ